อย่าถ่ายหน้า
อืม น่ากิน
ซิมเบิงค่ะซิมเบิง
อืม
อืม เค็ม ใส่บักถั่วยาว
ใส่ถั่วฝักยาว
บักถั่วยาว ถ้าไปเจอบักถั่วปีนี่จะอร่อยกว่านี้นะ
ทำไมต้องเรียกถั่วยาว
ใส่ไป
ตำอะไรเนี่ยเรียกตำอะไร
ตำยโส
ตำยโสตำอุบล
ยั่วค่ะยั่วยั่วยั่ว ยั่วไปยั่วมาพอ ต่วยเลยค่ะต่วย ต่วยให้มันกึ่งกลางกัน เสร็จแล้ว
ยอดดีเลยป่ะ ดูไข่ปูดิโอ้โห โคตรกิน อืม ชิมแล้วกัน อืม ก็ใช้ได้ป่ะใช่ นี่ปูม้าราคาแพงมากเนี่ย
ตัวใหญ่อ่ะสามตัวร้อยยี่สิบ
ดูไข่มัน
แต่มันมีตัวแม่ตัวหนึ่งที่หนูจับมารู้แล้วเลือกปูม้าเลือกยังไงทีเนี้ย
เลือกตัวเมีย
อืม
ครับ
แกะกระดองออกแบบเหมือน
ถ้า
หลังไข่นี่นะแบบนั้นแหละ สุดยอด
รอบดึก มาครับมา ปูม้าที่ร้านครัวเลยครับ ไข่เจียวก็น่ากินที่สุดเลย มีหอม อืม จัดไปครับจัดไป บ๊ายบายขอกินก่อนนะครับ